เอาทุกคน สวัสดีครับ ผมจานยานะครับ ก็ล่าสุดนะครับ civ เจ็ด เขาก็ได้ปล่อยตัวของอัปเดตเช็คอินนะครับ ก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆ spoil ว่า แพตช์ หน้าจะมีอัปเดตอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็อัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดต หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับ plan ที่จะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ Resource นะครับเขาว่าเดี๋ยวจะมี Resource ใหม่ประมาณ สิบ อันนะครับ แล้วก็จะปรับเรื่องการเกิดของ Resource ใหม่นะครับ ก็คือเหมือนเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Hemisphere Identity ก็คือเป็นระบบที่ Resource แต่ละประเภทก็จะเกิดแค่ในทวีปใดทวีปหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือเหมือนทำให้เราเนี่ยต้อง trade เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ Resource ใหม่ๆ แล้วก็อาจจะต้องไปตั้งเมืองไกลๆมากขึ้นนะครับ เพื่อให้เราได้ access ไปที่ resource ใหม่ แล้วเขาก็เขียนไว้ว่าโดยเฉพาะ treasure resource นะครับ ที่จะมีระบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับตัวของ treasure resource นะครับ ในอัปเดตนี้เขาก็จะทำให้ treasure resource เขาให้โบนัสกับเราด้วยนะครับ จากที่ตอนนี้เนี่ยมี treasure resource ก็คือจะได้แค่เงินกับตัวคะแนนของ economic legacy นะ ก็จะแบบมาทำให้ได้โบนัสด้วยนะครับ เป็นแบบ passive นะครับ เหมือนที่ Empire Resource ให้อยู่นะ แล้วก็ resource อย่างม้าหรือว่าขนสัตว์ก็จะนับว่าเป็น treasure resource ด้วยนะครับในอัปเดตนี้ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการปรับในเรื่องของไอตัวหน้าต่าง resource management นะครับที่เราใช้ใส่ resource ตามเมืองอะไรเงี้ยนะเขาก็น่าจะมีการปรับ ยู ไอ นะครับ แต่เหมือนกับว่าอันนี้จะมาในอัปเดตต่อๆไปนะครับ ยังไม่ใช่อัปเดตนี้นะ อันดับต่อไปก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เรื่องของ food แล้วก็ population นะครับ คือเหมือนตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเมืองของเราเนี่ยประชากรมันประมาณ แปด หรือ เก้า ไปแล้วเนี่ย มันจะเริ่มโตช้าแบบช้ามากๆนะครับ เขาก็เลยจะปรับตัวเลขปรับสูตรคำนวณใหม่นะครับทำให้ประชากรเราโตได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนที่มันประชากรมากกว่า แปด หรือ เก้า ไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนเป็นการ buff civ กับ leader ที่เน้นไปที่ food แบบอ้อมๆนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับก็คือปุ่ม One More Turn จะมาแล้วในอัปเดตนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเล่นต่อหลังจบเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องยิบย่อยอย่างพวกการเล่น multiplayer แบบทีมนะครับ หรือว่าฟังก์ชันใหม่การ Research แบบว่าต่อคิวนะครับ แล้วก็ปุ่ม Repair All นะครับ ปุ่มซ่อมทั้งหมด แล้วก็จะปรับให้ภัยธรรมชาติมันลดลงนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับของเรื่อง Map Gen ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่มาในอัปเดตนี้ น่าจะมาในอัปเดตต่อๆไป ก็คือเรื่องของ Auto Explore ก็คือให้scout ของเราเดินเปิด map อัตโนมัตินะครับ การปรับ Advanced Setting Option ได้มากขึ้นนะครับ มี map ประเภทใหม่แล้วก็ขนาดใหม่นะครับ น่าจะใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของ Workshop นะครับ ก็อยู่ในการพัฒนาอยู่นะ จะได้ลง mod อะไรง่ายขึ้น แล้วก็ในส่วนของ ดี แอล ซี Right to Rule Collection นะครับ อันนี้ยังไม่มีข่าวเร็วๆนี้นะ แต่เขาบอกว่าน่าจะประมาณ late summer เลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาให้เล่นประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอัปเดตเข้ามาแล้วมี patch note ตัวเต็มมาให้อ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมานั่งอ่านแล้วก็สรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม Subscribe ด้วย